สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาสักการะ เศียรปู่องค์แดงนะครับณบนยอดเขาถ้ำกินรีนะครับ บนถ้ำกินรีนี่เนี่ยจะมีเศียรของปู่พญานาคทั้งหมดนะครับ3เศียร มีองค์ปู่เขียว องค์ปู่แดงและองค์ปู่ดำนะครับ ส่วนเศียรตรงนี้เนี่ย จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับมีเศียรพญานาค2เศียรนะครับ หันไปทางทิศตะวันออกและทิศตะวันตก นะครับ ถ้าดูจากรูปเนี่ยค่อนข้างชัดเลยนะครับ มีหูมีตา นะครับ แล้วก็ลำตัวของท่านเนี่ยจะขดขึ้นไปอยู่ทางขึ้นไปสักการะปู่องค์เขียวนะครับ ลักษณะของปู่เนี่ย จะออกสี น้ำตาลแดงนะครับ เกิดโดยธรรมชาตินะครับที่สำคัญเลยนะครับ แล้วก็มีเกล็ด นะครับ ออกเกล็ดนะครับ โดย การขึ้นมาสักการะนะครับ เบื้องต้นก็ติดต่อทางเจ้าหน้าที่นะครับ แจ้งเจ้าที่อุทยานนะครับ ให้ มีไกด์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัวเราเองก็ต้องเตรียมความพร้อมนะครับฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มอย่างต่ำนะครับสำหรับผู้ป่วยที่เคยป่วยเป็นโรคโควิดก็ให้รักษาจนหาย อย่างต่ำ3 สัปดาห์นะครับ แล้วก็มาลงทะเบียนและสามารถขึ้นมาสักการะได้เลยนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าหน้าฝนนะครับ จะมี ฝนตกลงมาบ้างนะครับ แต่เนื่องด้วยธรรมชาติสร้างสรรค์ครับ หินองค์ของปู่นะครับ ก็ยังเป็นสีแดงอยู่นะครับ หลังจากที่ผมเคยขึ้นมาสักการะครั้งหนึ่งแล้วเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วนะครับ ปู่ยังสง่าและงดงามขึ้นเรื่อยๆนะครับ เชิญชวนนะครับ ใครที่มาถ้ำนาคาแล้วอีกหนึ่งที่แลนด์มาร์คสำคัญคือถ้ำกินรี องค์ปู่เขียวปู่แดงปู่ดำนะครับสักการะและรวยครับ ปังปังปังครับผม